กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมาทำนะครับผมเป็นคลิปนะครับผมทดลองนะครับบลูทูธ นะครับผมของปรีโปรยูโรเทคนะครับผมรุ่นปรี777 USB นะครับผมบลูทูธนะครับผมเมื่อวานมีลูกค้าคนหนึ่งนะครับผมทักไลน์มาหาเรานะครับเขาบอกว่านะครับปรีรุ่นนี้นะครับผมมันเปิดบลูทูธไม่ได้นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาลองนะครับเปิดบลูทูธให้กับทุกท่านดูนะครับผม ผมจะลองทำให้ดูนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับผมเราไม่ได้เตรียมกันมาเลยนะครับผมก็มาเปิดกล่องให้ดูสดๆไปเลยนะครับผมนะครับมีปลั๊กนะครับผมก็จะมีนะครับผม ตัวเครื่องนะครับผมนะครับ ข้างในก็จะมีคู่มือมีรีโมทมาให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูสดๆเลยแล้วก็จะลองนะครับผม แกะออกมานะครับผมนะครับ เป็นเครื่องแกะกล่องใหม่ล่าสุดนะครับผมยังไม่เคยนะครับผมผ่านการใช้งานจากร้านเรานะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนะครับ หน้าเครื่องจะประมาณนี้นะครับผมยี่ห้อโปรยูโรเทคนะครับผมรุ่นนะครับปรี ตอง7 USB นะครับผมแล้วมันก็มี สัญลักษณ์บลูทูธตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผมว่ามันจะเชื่อมต่อบลูทูธได้ไหมนะครับผมแล้วมันจะเป็นแบบที่เขาพูดกันหรือเปล่าว่ามันใช้บลูทูธไม่ได้แล้วมันมีบลูทูธมาไว้เพื่ออะไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าตัวที่ผมขายมัน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลองต่อให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ขอ ลองต่อให้ดูนะครับผม ต่อไฟให้ดูนะครับ ซึ่งการใช้งานนะครับผมแล้วปุ่มหน้าเครื่องตรงนี้ผมเคยรีวิวไว้ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาทำนะครับผมเป็นคอนเทนต์นะครับผมทดสอบว่า มันใช้บลูทูธยังไงแล้วเชื่อมต่อบลูทูธยังไงนะครับ เสียบไฟด้านหลังครับ แล้วก็จะไปต่อสัญญาณนะครับผมจะไปต่อสายสัญญาณนะครับ นะครับผม ตอนนี้ก็ ทำการนะครับเปิดเครื่องแล้วนะครับผมมีไฟนะครับผมขึ้นแล้วนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นสัญลักษณ์บลูทูธนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์มาเชื่อมต่อแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ทุกคนเห็นหน้าจอไหมครับผม นี่ครับ อุปกรณ์ที่ใช้งานได้นะครับผมก็จะขึ้นมาปีตอง7 USB นะครับผม นี่เรายังไม่ทำอะไรเลยนะครับ เราเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ย หน้าจอมันจะขึ้นนะครับ สัญลักษณ์บลูทูธนะครับ นั่นหมายความว่าปีตัวนี้นะเปิดบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับคู่นะครับผม ลองจับคู่นะครับ อันนี้คือจับคู่นะครับ เรากำลังจับคู่นะครับผม นี่ จับคู่เสร็จแล้วจะขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับผม นะครับ ข้างบนนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเปิดเพลงผ่านบลูทูธให้ฟังนะครับผม อันนี้คือโทรศัพท์มันเชื่อมต่อกับปีเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับผม เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ เปิดเพลงนะครับผม เปิดเพลงจาก YouTube นะครับ นี่ครับ โทรศัพท์นะครับ ไม่มีเสียงนั่นแสดงว่าเชื่อมต่อกับปีตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โทรศัพท์ไม่มีเสียงนั่นแสดงว่าเชื่อมต่อกับปีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะไปเร่งนะครับ ผมจะไปเร่งเสียงจาก power ตัวนั้นนะครับผม ไปเร่งเสียงนะครับ นะครับ โอเคนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมเป็นการนะครับผมคลายข้อสงสัยนะครับผม ที่ลูกค้าแจ้งเข้ามาว่าปรีตัวนี้มันสามารถมันไม่สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้ลองให้ชมกันแล้วนะครับผมให้ลองให้ชมกันแล้วนะครับแบบที่เราไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยนะครับผมเราแกะกล่องชมให้สดๆเราแกะกล่องให้ชมสดๆแล้วก็เชื่อมต่อให้ดูกันสดๆนะครับผมทุกท่านนะครับผมก็ลองทำตามคลิปที่ผมทำไว้นี้ให้ดูนะครับผมทุกท่านลองทำตามคลิปที่ผมทำไว้นะครับสามารถเชื่อมบลูทูธได้จริงๆนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะจากทุกท่านไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ